เอาบัดนี้จะรีวิวผักใหม่กันบัดนี้ ปลูกผสมผสานสองผักสามผักพี่น้องนานเดียว ผักกาดย่อกาดห่อกาดขาวมีเบิดเด้อจ้า กะหล่ำ กำลังจะห่อกำลังจะกอดจะกุ้มกันเข้าไปเห็นบ่ ขาวจูนพูน เฮ็ดอุ้มลุ่มอิ่มริมอยู่นี่ กำลังจะห่อกำลังจะห่อ ป่าใหญ่ๆนี่มันบ่แม่นอันใบตองกรุงป่าตองกรุงเด้อจ้านี่เด้อ นี่คือผักกะหล่ำเด้อผักกะหล่ำยายน้อยเด้อ กะหล่ำปียายน้อยผักสดเด้อ หัวใหญ่ๆขาวๆเนี่ย ท่านกินปีใหม่พอดีเด้อจ้า กะละมังคู่ถังแตกบ่ให้เหลือให้ว่าง ปลูกใส่กันให้เบิดเลย มีเบิดคู่อย่างคู่แนว มีก่อนผักกาดนกยุงไว้แต่พันปิ้งปลา พันย่างปลา ผักหอมรวมผักหอมเป มีทุกอย่าง ลมหนาวมาส่งนะพี่น้องเอ้ยวันที่19 ธันวา มื้ออื่นนี่ก็เลือกตั้งสว สสบ่สจบ่แม่นสว ผักหอมป้อมก็นานบ่ใหญ่เมิ่มเริ่ม ผักหอมป้อมผักซี อันนี้ผัก ขั้นส้มเนี่ย ผักขั้นส้มผักเขียวปี ผักเขียวปีปลูกผสมผสานพ้องบักพริกพ้องเขียวปี พ้องบักเขือ พ้องผักเขียวปี ผักเขียวปีขั้นส้ม เฮ็ดส้มผักดองผักได้จ้าผักเขียวปีงามไรพุ่น ผักเขียวปี อันนี้จักว่าผักอันใดดอกนี่ เอาบ่ง่ายขโมเคเมซะ พ้องเป็นดอกเป็นซ้อมแล้วที่ไหน เขาเอิ้นผักกวางตุ้งฮ่องเต้ว่าซั่นนี่ กวางตุ้งฮ่องเต้ ต้นพริกก็ปลูกซับกันไป ปลูกซับกันไปเป็นหน่วยเป็นดอกได้ละพริกก็ได้ มีดอกมีหน่วยละ ล้มเด้อพี่น้องล้มหนาว ล้มหนาวมาส่งแล้วบัดนี้ ได้หอบผ้าห่มแล้วบัดนี้ ลมหนาวมาส่งแล้ว อันนี้ก็กะหล่ำเนี่ย ห่ออมลุ่มอิ่มริมอยู่เนี่ย กะหล่ำกำลังจะห่อบานเบิ่งเคิงเป้งเค็ง อันนี้ก็ผักกาดซ้อมดอก อันนี้ก็ข้างบักทั่ว ถั่วฝักยาว กำลังเริ่มจะเป็นหน่วย เริ่มจับดอกหน่วยน้อยแล้วนะ กำลังเริ่มเป็นดอก เป็นดอกเป็นหน่วย ลมวีวี ลมว่อยๆ เดือน 3 เดือน 4 แล้ว มันลมวีวีแล้ว อันนี้บักเขือเนี่ย บักเขือนี่กะดกเนี่ย เป็นหน่วยหอย หน่วยพันหน่วยตัวนี้ เขือปอแปะ บักเขือหยังก็มีเบิด ต้นมะเขือ อันนี้ก็กะหล่ำปี กะหล่ำปีก็งามงามเด้อคุณ สองแผงสามแผง สวยงาม สวยงาม ปลูกกะหล่ำได้กินหัว หน่อบักใหญ่บานเปิงเคิงปางคัง ว่าแม่นป่าใบตองกรุง กำลังอุ้มลุ่มอิ่มลิ่ม กำลังกอดกำลังห่อ หนาวมานี่แฮ่งสิห่อคักได้นี่เด้อ หนาวมานี่ห่อคักได้นี่ ชมสวน ชมสวน ชมสวนผักยายน้อย ผักสดกันนะ ไผมาเห็นก็สะออน ฟ้าวถ่ายรูปเอาไว้ซั่นยั่วๆ เพิ่นบ่เคยเห็น มันหลายอย่างหลายแนว ยายน้อยก็เป็นคนมักปลูกเนาะ มันได้ปลูกก็ดีหลาย ตื่นแต่บ่แจ้ง ตื่นแต่ตี 4 พุ้นมาหดผัก ปลูกบักเขือก็งามงาม พุ้น แต่ใบใหญ่ๆ อยู่นำแก่ฮั้วก็ปึ้งครึ่งปาง